กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม
เจ ราจาริยา โหนติ คุณุตรานุสาสกา ข้าขอ ประนมการกระพุม อภิวาทนาการ
ข้าพเจ้า นายธนชัยอุปริรัตน์ ผู้แทนครูและผู้ร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้ ขอปฏิญาณตนว่า ข้อ 1 ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้อ 1 ข้าจะบำเพ็ญตน
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
ข้อ 2 ข้าจะอุทิศตน
ข้อ 2 ข้าจักอุทิศตน
ตั้งใจสั่งสอน
ตั้งใจสั่งสอน
และอบรมศิษย์
และอบรมศิษย์
ให้เป็นพลเมืองดี
ให้เป็นพลเมืองดี
เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ
เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ
ข้อ 3 ข้าจะรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
ข้อ 3 ข้าจะรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
ของคณะครู
ของคณะครู
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
และเป็นประโยชน์แก่สังคม
และเป็นประโยชน์แก่สังคม
เรียนท่านศึกษาธิการจังหวัดตราด ประธานในพิธี ดิฉันนางช่อชบาชื่นบาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันครูจังหวัดตราด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการจัดงานวันครูจังหวัดตราดประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตราด ได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ได้ร่วมจัดงานวันครูในระดับจังหวัดของจังหวัดตราดในปีพุทธศักราช 2565 นี้ขึ้น ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อให้ผู้ทำหน้าที่ครูได้ทำพิธีระลึกถึงบุญคุณของครู หรือพระคุณบูรพาจารย์ ที่ได้อบรมสั่งสอนและประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบ
อบรม
รม
จิตใจ
จิตใจ
ให้รู้ผิดชอบ
ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ชั่วดี
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี